สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับพวกเรา Spoiler Alert และในวันนี้ผมก็มีหนังที่น่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังกับเรื่อง The Hill ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของหนัง ผมก็อยากที่จะฝากให้ทุกคนกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ The Hill 2023 เรื่องราวเริ่มขึ้นมาด้วยริกกี้ฮิลเด็กหนุ่มที่มีใจรักในการเล่นเบสบอล แม้เขาจะมีโรคกระดูกสันหลังเสื่อมมาให้ต่อสู้ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เขาขับรถออกไปด้วยความหัวเสีย ก่อนจะมาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านในอดีตของเขา และภาพความทรงจำตั้งแต่วัยเยาว์ก็ได้เล่าย้อนกลับมา ในตอนนั้นริกกี้ยังคงเป็นเพียงเด็กชายที่ยังต้องใส่เหล็กดามขาทั้งสองข้าง และก็เดินอย่างยากลำบาก และฐานะที่บ้านของเขาก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ จึงทำให้เขาต้องฝึกซ้อมการเล่นเบสบอลด้วยกิ่งไม้และก้อนหิน เกรซี่ เด็กสาวเพื่อนบ้านที่ชื่นชอบกีฬาเบสบอลเหมือนกัน เธอเดินเข้ามาเห็นการตีลูกเบสบอลของเขา และบอกว่าเขานั้นตีลูกโฮมรันนี่ แต่ริกกี้กลับบอกว่าเขาไม่นับหรอก ถ้าเขายังไม่ได้เข้าไปตีเบสบอลในเมเจอร์ลีก เกรซี่บอกว่าเขานั้นทำไม่ได้หรอก แต่ริกกี้นั้นที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความเชื่อว่าสักวัน เขานั้นจะต้องทำให้ได้ เกรซี่ยังคงไม่เชื่อก่อนที่จะกลับบ้านไป คอนนี่ฮิลพี่สาวของริกกี้ที่นั่งอยู่กับเจมส์ฮิลพ่อนักเทศน์ของพวกเขา คอนนี่รีบเข้ามาห้ามว่าอย่าไปจีบเกรซี่เชียวล่ะ เพราะพ่อของเธอนั้นขี้เมา แต่เจมส์ก็เดินมาสอนคอนนี่ว่า เราจะไม่พูดถึงเพื่อนบ้านในทางที่ไม่ดี แต่คอนนี่ก็พยายามจะอธิบายว่าเธอแค่อยากจะเตือนริกกี้ก็เท่านั้น เจมส์ก็ตอบกลับไปว่า ริกกี้ต้องเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเอง ครอบครัวฮิลนั่งรถมาที่โบสถ์เพื่อทำพิธีทางศาสนา เจมส์นำร้องเพลงบทสวด และเมื่อเพลงจบลงก็ได้เทศให้คนในหมู่บ้านฟัง แต่ก็ไม่ค่อยมีใครที่จะเชื่อเขานัก จนทุกคนเดินออกมาจากโบสถ์โรเบิร์ตฮิลพี่ชายของริกกี้มาบอกว่าเรากำลังจะพลาดรายการเบสบอลเหรอ แต่คอนนี่บอกว่าจะไม่พลาดถ้าเราไปทันในอีก 3 นาที ทั้งสองคนจึงช่วยกันพยุงริกกี้เพื่อไปยังฮิลเดอแบรนด์ร้านกาแฟที่กำลังฉายรายการกีฬาเบสบอลผ่านทางทีวี เมื่อนักกีฬาที่พวกเขาเชียร์ทำแต้มได้ พวกเขาก็ดีใจจนคนในร้านนั้นออกมาไล่ โรเบิร์ตกับคอนนี่จึงวิ่งหนีนำหน้าไปก่อน โดยมีริกกี้ที่วิ่งพร้อมเหล็กดามขาตามหลังพี่ๆไป พวกเขาวิ่งกลับมาในสวน และริกกี้ก็บอกให้พี่ของเขานั้นขว้างลูกมาเลย เขาจะทำให้ได้แบบที่นักกีฬาที่เขาชื่นชอบในทีวีนั้นทำ เมื่อโรเบิร์ตขว้างมา และริกกี้ได้ตีก้อนหินนั้นกลับไป ก็มีเสียงกระทบที่ดังเหมือนกับกระจกแตกมาจากอีกฝั่งที่ไกลออกไป โรเบิร์ตชวนให้ริกกี้หนีออกไปจากที่นี่ แต่ริกกี้บอกว่าเขาจะทำตามที่พ่อสอน ที่เมื่อทำอะไรลงไป ก็ต้องรับผิดชอบกับการกระทำของตัวเอง เรย์เคลมอน เจ้าของรถที่ริกกี้ตีหินมาโดนจนกระจกรถแตก ได้เดินมาดูความเสียหายที่เกิดขึ้น ก็พบว่ามันคือก้อนหิน ริกกี้เดินมาพร้อมกับพีๆและบอกว่าเขาจะหาเงินมารับผิดชอบให้ แต่เรย์หาได้สนใจเรื่องที่ริกกี้จะรับผิดชอบไหม เพราะเขาถามขึ้นมาว่า นี่นายตีหินนี่ไกลออกมา 200-300 ฟุตด้วยไม้กับหินเนี่ยเหรอ แถมยังใส่เหล็กดามขาอีกต่างหากเนี่ยนะ เขาบอกว่าไม่ต้องรับผิดชอบอะไรหรอก แต่อยากให้ริกกี้ทำแบบเดิมอีกครั้ง ให้ดูหน่อย ริกกี้กลับไปยังจุดเดิมที่เขาตีก้อนหินก่อนหน้านี้ และในเวลาต่อมาไม่นาน ก้อนหินก้อนนั้นก็ลอยมากระทบกับรอยร้าวของกระจกหน้ารถของเรย์ในจุดเดิม เรย์ยิ้มกับสิ่งที่เขาเพิ่งได้เห็น เมื่อถึงเวลาอาหารค่ำครอบครัวฮิลก็ได้เข้ามานั่งกินข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตา รวมถึงลิเลียนฮิลแม่ของเจมส์และเฮเลนฮิลภรรยาของเจมส์ด้วยเช่นกัน ลิเลียนบอกว่าริกกี้ต้องใส่เหล็กดามอันใหม่ ซึ่งริกกี้ผิดหวังมาก เพราะหมอบอกว่าปีหน้าริกกี้จะได้ถอดเหล็กดามขาแล้ว ริกกี้ขอตัวลุกออกจากโต๊ะอาหารไปก่อน และเมื่อขึ้นไปยังห้องนอน โรเบิร์ตกับริกกี้ก็คุยกันเรื่องการ์ดเบสบอลที่โรเบิร์ตเก็บเงิน 3 เดือนเพื่อซื้อมันมา แต่จู่ๆเจมส์ก็เข้ามาในห้องทำให้ทั้งคู่ต้องรีบซ่อนการ์ดเอาไว้ เจมส์ถามว่าซ่อนอะไรเอาไว้ ก่อนจะเอาการ์ดออกมาดู และบอกชัดเจนว่าไม่สนับสนุนเรื่องนี้ โรเบิร์ตพยายามจะบอกว่าแต่ริกกี้รักเบสบอลนะ แต่เจมส์ผู้เป็นพ่อก็ไม่สนใจ และห้ามริกกี้เล่นเบสบอล เพราะถ้าเมื่อริกกี้พยายามจะเล่นมัน เขาจะโดนล้อ เหยียดหยาม และมันจะเป็นแผลในใจของริกกี้เอง ริกกี้ถามพ่อว่าเพราะขาของเขาเหรอ เจมส์พูดเพิ่มเติมว่าเพราะจิตวิญญาณของริกกี้ต่างหาก ริกกี้ควรจะไล่ตามอะไรที่สูงส่งกว่า อย่างเช่นการเทศนาคำสอนของพระเจ้า เพราะมันคือจุดสูงสุดที่แท้จริง วันต่อมา ชาวบ้านต่างมายืนรอครอบครัวฮิลที่หน้าบ้านของเขา เพื่อขับไล่ครอบครัวของเขาให้ออกไป เพราะชาวบ้านไม่ได้เชื่อในคำสอนของเขา และเจมส์ก็บอกชาวบ้านว่าเขาจะไม่ทนอยู่ในที่ที่ไม่เป็นที่ต้องการ พรุ่งนี้เขาจะย้ายออกให้ เฮเลนที่นั่งฟังอยู่ในรถถึงกับทนไม่ไหว เธอลงมาพูดต่อหน้าชาวบ้านว่าขับไล่คนดีที่สอนคำสอนของพระเจ้าให้ออกจากโบสถ์ของตัวเอง และทำให้เจมส์ต้องกลายเป็นคนดีที่ปากกัดตีนถีบ เมื่อเฮเลนพูดจบ ชาวบ้านก็พากันเดินออกไป แต่เกรซี่เดินมาบอกริกกี้ว่า อยากให้ริกกี้อยู่ต่อ ก่อนจะถามว่าเธอจะได้เจอแฟนคนเดียวของเธออีกไหม ริกกี้ตอบว่าไม่รู้สิ แต่เขาจะคิดถึงเธอ เกรซี่บอกว่าไว้เจอกันใหม่ ก่อนที่เธอจะเดินจากมาแม้สายตายังมองกลับไปที่รถของริกกี้ไม่ละสายตาเลยก็ตาม รถของครอบครัวฮิลขับออกไปไกลแสนไกล และเมื่อมาถึงเท็กซัส รถของพวกเขาก็ได้ดับลง ก่อนฝนจะเทกระหน่ำลงมา ครอบครัวฮิลทำได้เพียงแค่นั่งอยู่ในรถเพราะติดฝน จนกระทั่งมีรถยนต์คันหนึ่งมาจอดเทียบที่ข้างๆรถของพวกเขา ครอบครัวฮิลจึงได้ครอบครัวของจอร์จช่วยเอาไว้ จอร์จแนะนำที่พักให้กับพวกเขา เพราะน้องชายของเขานั้นมีที่พักอยู่ และเจมส์ก็ได้มาเป็นบาทหลวงแห่งโบสถ์ First Baptist ที่ไม่มีบาทหลวงมา1 ปีแล้ว เพราะไม่มีใครมารับหน้าที่ตรงนี้เลย โรเบิร์ตกับริกกี้เดินชมสถานที่แถวบ้านใหม่ และได้เจอกับกลุ่มเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันที่กำลังเล่นเบสบอลอยู่ โรเบิร์ตชี้ไปยังพวกเขา และได้เห็นเจสัน เด็กชายในหมู่บ้านที่รับลูกเบสบอลด้วยความเจ็บมือ ริกกี้ขอให้เขากับโรเบิร์ตเข้าไปเล่นด้วย แต่ก็โดนเหยียดกลับมา แต่ริกกี้ไม่ย่อท้อ เขาบอกว่าถ้าเขาสามารถตีลูกที่โยนมาได้ พวกเขาต้องให้ริกกี้กับโรเบิร์ตเล่นด้วย แต่เมื่อลูกแรกถูกโยนมา ริกกี้ตีไม่ได้ และล้มลงไปด้วยอาการเจ็บขา แต่เขาก็ยังไม่ย่อท้อ พยายามทุบเหล็กดามขาออกเพื่อบิดตัวให้ได้ และจากนั้นเขาก็ตีลูกเบสบอลได้สำเร็จ เมื่อกลับมากินมื้อเย็นพร้อมหน้าพร้อมตาที่บ้าน ริกกี้ก็ได้บอกพ่อเรื่องที่เขาถอดเหล็กดามขาออกได้แล้ว และเขาสามารถเดินได้ จึงทำให้เจมส์ดีใจมากๆ กับสิ่งที่เขาเพิ่งได้ยิน วันต่อมา เนื่องจากเมื่อวานที่ริกกี้ตีลูกเบสบอลได้ จึงได้เข้ามาร่วมทีมตามสัญญา แต่ริกกี้กับโรเบิร์ตต้องเอาใบขออนุญาตให้เล่นเบสบอลไปให้เจมส์เซ็นก่อน เมื่อกลับไปถึงบ้าน ริกกี้อึกอักที่จะเอาเอกสารขออนุญาตไปให้เจมส์เซ็น และก็เป็นอย่างที่ริกกี้กลัว เจมส์บอกว่าริกกี้ยังไม่หายดี และไม่อนุญาตให้ริกกี้เล่นเบสบอล ริกกี้รีบเดินออกไปด้วยความเศร้า วันรุ่งขึ้น ริกกี้ก็ได้ไปคุยกับเจสันว่าพ่อของเขานั้นไม่เซ็นให้ เจสันเลยเสนอว่าให้ริกกี้นั้นปลอมลายเซ็นพ่อซะเลย แต่ยังไม่ทันได้ทำอะไร ตกเย็น โค้ชก็ลงทุนเดินทางมาหาเจมส์ถึงที่บ้านเอง เพื่อบอกว่าริกกี้นั้นเป็นมือตีที่เก่งมากๆ แต่เจมส์ก็ยังยืนยันว่าจะไม่ให้ริกกี้ลงเล่นเบสบอล โค้ชถอดใจและเดินออกจากบ้านไป ริกกี้มาอธิบายกับพ่อว่า หากเขาเล่นเบสบอล เขาจะไม่พิการอีกต่อไป และทุกคนเห็นว่ามันมีความหมายมากมายขนาดไหนกับเขาที่ได้เล่นเบสบอล ยกเว้นเจมส์ เจมส์ดุริกกี้และบอกว่าริกกี้เกิดมาเพื่อเป็นนักเทศน์ไม่ใช่นักเบสบอล และให้เลือกอีกครั้งว่าจะเลือกอะไร ระหว่างนักเทศน์กับนักเบสบอล ส่วนโรเบิร์ตก็โดนเรียกออกไปทำโทษในฐานะที่เขานั้น หลอกพ่อไม่ยอมบอกความจริงว่าริกกี้นั้นกำลังทำอะไรอยู่ วันต่อมาริกกี้เดินเอากระดาษคำตอบที่ว่าริกกี้จะเลือกอะไร ไปยื่นให้กับเจมส์ในโบสถ์และเมื่อเจมส์เปิดกระดาษออก ก็พบว่าสิ่งที่ริกกี้เลือกก็คือเบสบอลอยู่ดี ตัดไปที่ริกกี้ในวัยหนุ่ม ตอนนี้เขาอยู่ในชุดนักกีฬาเบสบอลอย่างเต็มตัวกำลังทำท่าเตรียมพร้อมสำหรับการตีลูกเบสบอลอยู่ในสนามแข่ง โดยมีเรย์ โรเบิร์ต และคอนนี่ตะโกนเชียร์อยู่ข้างสนาม และริกกี้ก็ได้ตีโฮมรันคว้าชัยชนะไปอีกครั้ง และริกกี้ก็ได้กลับมาเจอรักเก่าในวัยเด็กอย่างเกรซี่ ที่ตอนนี้เธอกลับมาอีกครั้ง แต่ในฐานะเพื่อน เพราะเธอนั้นมาพร้อมกับเน็ต นักข่าวกีฬาแฟนหนุ่มของเกรซี่ ซึ่งตอนนี้เธอเป็นบรรณาธิการให้กับเขาอยู่ เกรซี่กับเน็ตได้เข้ามาร่วมโต๊ะมื้อเย็นกับครอบครัวฮิล และเน็ตก็ได้ชวนเจมส์ไปดูการแข่งขันของริกกี้ แต่เจมส์ก็ปฏิเสธ พร้อมกับบอกว่าเขาไม่เคยดูริกกี้แข่งขัน ก่อนที่จะลุกออกไป เย็นหลังจากวันแข่งของริกกี้ เกรซี่เดินมาพร้อมเขา และบอกว่าเขานั้นเล่นเก่งมาก แต่ริกกี้ถามว่าผู้ชายของเธอนั้นไม่มาด้วยเหรอ เกรซี่บอกว่าตอนนี้เน็ตไม่ใช่ผู้ชายของเธออีกแล้ว หลังจากมื้ออาหารที่บ้านของริกกี้ เธอก็รู้ใจตัวเอง แล้วรีบบอกเลิกเขาไปตั้งแต่ตอนนั้นเลย เกรซี่เล่าให้ริกกี้ฟังว่า เน็ตยอมรับอย่างสุภาพบุรุษและไล่เธอออกทันที ริกกี้หัวเราะแบบเห็นใจที่ได้ยินแบบนั้น และดูท่าทางความสัมพันธ์ของทั้งสองก็กำลังจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ในวันหนึ่ง เรย์ก็กลุ้มใจที่อีกไม่นาน ริกกี้ก็จะจบมัธยมปลายแล้ว และนักกีฬาในสโมสรคนอื่นๆ ก็กำลังมีแมวมองเพื่อไปปั้นให้เป็นดาวเด่น ดังนั้น เรย์จึงเชิญชวนแมวมองเพื่อมาดูการเล่นของริกกี้ในการแข่งขันระดับภูมิภาคในไม่ช้า เมื่อถึงการแข่งขัน เหล่าแมวมองก็ได้คุยกันว่าริกกี้นั้นมีความเร็วในการตีพุ่งทะลุชาร์ต แต่เมื่อในจังหวะที่ริกกี้กำลังจะวิ่งไปตี เท้าของเขาก็ได้สะดุดกับแท่นที่วางอยู่บนพื้น จนเขาต้องเข้าโรงพยาบาล และหมอก็ได้บอกว่าเอ็นยึดข้อเท้ากับกระดูกน่องของริกกี้มันเชื่อมกันไม่ได้ และกระดูกสันหลังของริกกี้กำลังเสื่อม เหมือนกระดูกสันหลังของคนอายุ 60 ปี และหมอก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ริกกี้ต้องใช้ชีวิตด้วยไม้พยุงเวลาเดิน และเจมส์ก็ได้มาคุยกับริกกี้อีกครั้ง ว่าถึงเวลาแล้วที่ริกกี้จะต้องเลือกอะไรให้มันถูกสักที แต่ถึงยังไงริกกี้ก็ยังไม่ย่อท้อต่อความฝันในการเป็นนักกีฬาเบสบอลอาชีพอยู่ดี ในคืนนั้นเอง คอนนี่ได้มานอนอยู่บนรถหน้าบ้านกับริกกี้ และบอกเขาเรื่องที่ถ้าริกกี้อยากลงแข่งคัดตัวในเมเจอร์ลีกต้องเก็บเงิน 7,000 ดอลลาร์สำหรับค่าใช้จ่ายในการเข้า ริกกี้พยายามทำงานเพื่อหาเงินอย่างเต็มที่ แต่มันก็เกือบจะไม่ทันอยู่ดี เจมส์เองที่เห็นเรย์คุยกับริกกี้เรื่องการคัดตัว ก็เข้ามาแทรกว่าลูกชายของเขาจะไม่ลงคัดตัวนักเบสบอลอาชีพเด็ดขาด และให้เรย์เลิกยุ่งกับครอบครัวของเขาสักที เรย์พยายามอธิบายว่าเขาเห็นความอัจฉริยะในตัวของริกกี้ตั้งแต่ 9 ขวบ ที่ริกกี้ทำรถของเขาพัง แต่เจมส์ก็ยังคงไม่ฟัง จนในที่สุดลิเลียนก็ทนไม่ไหว และได้เสนอตัวช่วยสมทบทุนให้ริกกี้ในครั้งนี้เอง คอนนี่มาให้กำลังใจเรื่องการลงแข่งคัดตัวนักกีฬาเบสบอลอาชีพ แต่หมอเดินเข้ามาและดับฝันของเขาลงในพริบตา เพราะขาของเขานั้นยังไม่สามารถใช้การได้ คอนนี่ก็ทำได้เพียงอวยพรและหวังให้ปาฏิหาริย์นั้นมีจริง ริกกี้ได้มาดูหนังกับเกรซี่ และเธอก็ได้ขอให้เขานั้นอย่ายอมแพ้ต่อความฝันของตัวเอง อย่างที่เธอนั้นเป็น แต่ไม่ทันไร เมื่อริกกี้กลับมาก็เจอลิเลียนกำลังนอนล้มป่วยอยู่บนเตียง เธออวยพรให้ลูกๆหลานๆของเธอนั้น และขอให้เจมส์นั้นสานฝันให้ริกกี้ นั่นถือเป็นคำขอสุดท้ายของลิเลียนก่อนที่เธอจะจากไป ครอบครัวหิวได้มายืนไว้อาลัยสำหรับการสูญเสียอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ และเตรียมใจที่จะก้าวต่อไปโดยปราศจากลิเลียนอันเป็นที่รักของพวกเขา เมื่อวันเวลาผ่านไป ริกกี้ก็ถอดเฝือกออก เรย์บอกริกกี้ว่าในการคัดตัวครั้งนี้ จะมีแมวมองมืออาชีพมาเต็มไปหมด รวมถึงเรดเมิร์ฟแมวมองที่แกร่งที่สุดก็จะมาดูด้วย ริกกี้พยายามฝึกซ้อมด้วยความมุมานะและความเหน็ดเหนื่อยอีกครั้ง เขาได้เข้าไปอ้อนวอนต่อพระเจ้าในโบสถ์ว่าเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง เขาทำเพื่อพ่อด้วย และเขาสู้ไปคนเดียวไม่ไหว เจมส์ที่ได้ยินอยู่ในนั้น ก็เอาถุงมือเบสบอลของริกกี้มาเขียนอะไรบางอย่างลงไป พร้อมกับยิ้มเบาๆ ในวันซ้อมการคัดตัวอันดุเดือดสำหรับผู้คัดเลือกทั้ง 200 คน ทุกคนต้องผ่านการวิ่งทดสอบ การขว้าง และการตี ริกกี้ได้ซ้อมตี และเรดก็ตกใจกับสิ่งที่เห็น เพราะมันไกลเกิน 400 ฟุตซะอีก เมื่อถึงเวลาเลิกซ้อม ริกกี้เดินกระเผลกมาขึ้นรถ เขาโยนไม้เบสบอลกับถุงมือทิ้งข้างถนน ก่อนจะขับรถออกไปด้วยความหัวเสีย เขาได้กลับมายังบ้านเก่าของเขา และนึกย้อนไปถึงตอนที่เกรซี่บอกว่าเขานั้นตีโฮมรันได้นี่ และริกกี้ในวัยเด็กก็ตอบเธอไปว่าเขาไม่นับหรอก ถ้ายังไม่ได้ลงแข่งในเมเจอร์ลีก ริกกี้กลับมายังสนามซ้อมอีกครั้ง ก่อนที่จะหยิบถุงมือขึ้นมา ก็เจอกับข้อความที่เจมส์ได้เขียนเอาไว้ในถุงมือว่า ผู้ที่ให้เกียรติเรา เราจะให้เกียรติผู้นั้น ริกกี้อ่านและตะลึงไปครู่หนึ่ง ก่อนที่ภาพจะตัดมาที่เหล่าแมวมองที่กำลังยืนคุยกัน และชี้ให้เรดดูว่าคนนี้แหละ ริกกี้เดินเข้ามาและบอกว่าขาของเขากำลังจะหาย แต่เรดบอกว่าเขาไม่ควรอยู่ที่นี่ เพราะการที่เขาขาเจ็บ อาจจะทำให้ทีมเสียทั้งเงินและชัยชนะ และให้เขากลับมาอีกครั้งในปีหน้า ริกกี้บอกว่าเขารอปีหน้าไม่ได้หรอก เขารอไม่ไหว เรดขำแล้วก็บอกว่าไอ้เด็กนี่มันกล้าจริงๆ และเรดก็จะให้โอกาสริกกี้ได้แสดงความสามารถว่าเขานั้นพร้อมสำหรับการคัดตัวครั้งนี้ไหม เรดเสนอให้พรุ่งนี้ริกกี้ได้เจอกับมือขว้างที่เก่งที่สุดในทีม และให้ริกกี้เป็นคนตี เจมส์ยังคงแอบกังขาในการแข่งขันครั้งที่จะถึงของริกกี้ด้วยความเป็นห่วงร่างกายของเขา แต่เฮเลนก็คร่ำครวญออกไปว่าตั้งแต่ที่ริกกี้เกิด หมอบอกว่าเขาแทบจะไม่มีโอกาสเดิน เพราะขาของเขาเล็กมาก แต่ริกกี้ก็วิ่งได้ หมอบอกว่าริกกี้จะไม่รอดจากการผ่าตัด แต่ริกกี้ก็รอดมาได้ ทุกคนบอกว่าริกกี้จะไม่มีวันเก่งพอ แต่เขาก็เก่งที่สุด เจมส์จึงต้องการปาฏิหาริย์อีกครั้ง เฮเลนตะโกนถามเจมส์ด้วยความช้ำใจ เจมส์พยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เฮเลนก็ตอบไปด้วยความโกรธไว้เขาหยุด จนเจมส์ไม่มีโอกาสที่จะตอบกลับได้เลย ในเย็นวันต่อมา ริกกี้ได้เจอกับเกรซี่ และทั้งสองก็ได้พูดคุยกันอีกครั้ง ก่อนที่ริกกี้จะจูบเกรซี่ นั่นถือว่าการแข่งขันเรื่องความรักของเขาก็เป็นอันสมหวัง หลังจากที่ผ่านมา10 กว่าปี ในคืนนั้นเอง เจมส์ที่กำลังจะเทศนาในโบสถ์ เจมส์ถามว่าไม่รู้ว่าทำไมคืนนี้คนในโบสถ์จึงน้อยนัก แต่เขารู้เพียงว่าคืนนี้ริกกี้ลูกชายของเขานั้นมีแข่งเบสบอล เพื่อคัดตัวเป็นนักกีฬาเบสบอลมืออาชีพ ซึ่งเป็นวันที่สำคัญมาก และถ้าริกกี้ทำได้ดี เขาก็จะได้เป็นนักเบสบอลในเมเจอร์ลีก การเล่นระดับมืออาชีพคือความปรารถนาสูงสุดในใจของเขา และเจมส์รู้มาโดยตลอดว่าริกกี้นั้นมีความสามารถในการตีเบสบอล ทุกคนอาจจะสงสัยเพราะเจมส์ไม่เคยไปดูการแข่งขันของริกกี้เลยสักครั้ง แต่เจมส์ก็ภูมิใจมาตลอดเวลาที่ริกกี้เล่นเบสบอล จนกระทั่งคืนนี้ ตัดภาพไปที่ริกกี้ที่ยืนถือไม้เบสบอลอยู่ที่มุมมืดส่วนหนึ่งของสนาม ริกกี้ค่อยๆเดินเข้าไปกลางสนามแข่ง พร้อมกับไม้เบสบอล เขามองไปรอบๆสนามอันกว้างใหญ่ ที่ตอนนี้ต่างมีผู้คนรายล้อมเขาไปทั่วสนาม และเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆ ก็กำลังวิ่งวอร์มร่างกายเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขัน พิธีกรภาคสนามเริ่มกล่าวเปิดงานการแข่งขันในครั้งนี้ ผู้เล่นทีมสีน้ำเงินที่รู้ว่าริกกี้มีหน้าที่ตีลูกเบสบอลให้กับทั้งสองทีม เลยมาบอกริกกี้ว่า ถ้าเขาทำโฮมรันให้ทีมสีน้ำเงินได้อีกครั้ง RC โคล่า6แพ็คที่สโมสรรอเขาอยู่ ริกกี้ก็ทำได้เพียงขำๆให้กับเขาที่แกล้งมาพูดนั้น ก่อนที่พิธีกรภาคสนามจะประกาศว่าคืนนี้มีสิ่งพิเศษ ที่เด็กม.ปลายดาวรุ่งอย่างริกกี้ที่มีประวัติที่น่าสนใจ เพราะว่าเนื่องจากร่างกายของเขาที่แตกต่างจากคนปกติ ได้เข้ามาร่วมตีลูกเบสบอลให้กับทั้งสองทีม เบรดเดินเข้าไป brief กับเจคนักขว้างคนเก่งประจำทีมว่าอย่าไปอ่อนข้อให้ริกกี้ ในตอนนี้หน้าตาของริกกี้เต็มไปด้วยความตื่นเต้นที่แสดงออกมาอย่างชัดเจน และเสียงบรรยายของพิธีกรข้างสนามที่ทำให้กดดันกว่าเดิม เมื่อเขาบอกว่านี่คือจุดตัดสินว่าริกกี้นั้นคู่ควรกับการเป็นมือตีหรือไม่ ความตื่นเต้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อการตีลูกแรกของริกกี้ในการแข่งขันในครั้งนี้กำลังจะเริ่มขึ้น เจคขว้างลูกแรกออกมาแล้วก็สไตรค์ ลูกเบสบอลลอยผ่านหน้านิกกี้ไป และเขาไม่สามารถที่จะตีมันได้ จนมาถึงลูกที่สองที่เจคขว้างมา ก็ยังคงสไตรค์อีกเช่นเคย ความตึงเครียดเริ่มเพิ่มขึ้น เมื่อสไตรค์ไปสองลูก จนมาถึงลูกที่ 3 ริกกี้สามารถตีได้ เขาใจชื้นขึ้นมาบวกกับเสียงเชียร์ของเรย์ที่คอยเชียร์อยู่ข้างสนาม ตัดไปที่ทางด้านของเจมส์ที่ยังคงสารภาพบาปในโบสถ์ให้กับทุกคนฟัง ว่าที่ผ่านมาเขาเห็นแก่ตัวมาโดยตลอด และก็เลี้ยงลูกตามที่เขาอยากจะให้เป็น เพราะริกกี้นั้นต้องใส่เหล็กดามขา ไม่ว่าในคืนนี้ริกกี้จะทำได้ดีขนาดไหน เจมส์ก็ไม่สามารถมองข้ามในสิ่งที่เขาคิดว่าริกกี้ควรที่จะเป็นได้ แม้ว่าเจมส์จะเป็นบาทหลวงผู้นำทางจิตวิญญาณของทุกคนที่ฟังอยู่ แต่วันนี้เขารู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่รู้เรื่องราวอะไรเลย ตัดกลับมาที่การแข่งขันของริกกี้ เรดเดินมาบอกให้นักขว้างทีมสีน้ำเงินนั้นรีบจัดการริกกี้ให้เร็วที่สุด ให้มาจบเรื่องนี้กัน และไม่ว่าจะเปลี่ยนผู้ขว้างลูกเบสบอลอีกกี่ครั้ง ริกกี้ก็ยังคงตีได้ทุกครั้ง จนมาถึงลูกที่ 11 เรดเบิกตัวแฮมเมอร์ออลสตาร์ผู้ขว้างที่ทำให้คนเล่นในเมเจอร์ลีกนั้นดูอ่อนปวกเปียกไปเลย แฮมเมอร์ขว้างลูกแรกออกไป และริกกี้ก็ทำลูกสไตรค์จนมาถึงอีกลูก ริกกี้ก็ทำลูกฟาวล์และริกกี้ก็ยังโดนจัดการไม่ยั้ง แฮมเมอร์ขว้างมาโดนตัวของริกกี้จนทำให้ริกกี้นั้นล้มลงไปกับพื้น ซึ่งสร้างความตกใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมาก เรดเดินมาบอกแฮมเมอร์ว่า ขืนขว้างลูกแบบเมื่อกี้อีก เขาไล่แฮมเมอร์ออกแน่ ขณะที่แฮมเมอร์เตรียมขว้าง เจมส์ก็ได้มายืนดูที่ข้างสนาม ในช่วงเวลานั้นเอง ริกกี้ก็สามารถทำลูกโฮมรันได้ ทุกคนดีใจมาก และริกกี้ก็ได้เจอกับพ่อของเขา นี่คือครั้งแรกที่เจมส์มาดูการแข่งขันของริกกี้ เจมส์ดีใจจนน้ำตาไหล และริกกี้ก็มองมาอย่างพ่อของเขา เมื่อการแข่งขันจบลง ริกกี้ได้เดินมาหาเจมส์ที่กำลังยืนมองลูกเบสบอล เขาบอกว่าเขาคงต้องเริ่มทำใจให้ชินกับมัน พระเจ้ายังลงโทษเราทั้งคู่ไม่จบ สองพ่อลูกกอดคอเดินยิ้มไปด้วยกัน แล้วหนังก็ตัดจบลง ก็จบลงไปแล้วกับเรื่อง The Hill ถ้าหากว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ หากว่าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พวกเรา Spoiler Alert ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และก่อนที่จะจากกันไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ